สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาแก้ปัญหาหน้างานนะครับ พามาแก้ปัญหาหน้างานประเด็นนะครับ ประเด็นเสียงฮัมเสียงจีนะครับ เสียงจีเสียงฮัมเสียงตืดต่างๆนะครับ ที่เกิดจากตู้ลำโพงนะครับ เสียงที่มันดังจากถ้าเป็นตู้ซับเบสมันจะดังตืด แต่ถ้าเป็นตู้กลางแหลมมันจะดังเสียงจักจั่นนะครับจี ดังตลอดเวลา เสียงพวกนี้นะครับ มันเป็นเสียงที่จะทำให้เราโดนตำหนิ แล้วก็เป็นเสียงที่สร้างความรำคาญใจนะครับ สร้างความรำคาญใจให้แก่ผู้ที่อยู่หน้าตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขกหรือเป็นเจ้าของเครื่อง หรือเป็นนักดนตรีนะครับ ซึ่งจะมาตำหนิเรา แม้ว่าเราจะเช็คอุปกรณ์ต่างๆของเรานะครับ มันไม่มีปัญหาไม่มี พีคไม่แดงไม่อะไรนะครับ จากเครื่องอุปกรณ์เราติดปกติ ทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ มาดูที่มิกเซอร์มิกเซอร์มันก็ไม่ peak นะครับ เราจะแก้ปัญหาเราจะไล่ตรงจุดไหนให้มันเจอ เสียงที่มันดังจากตู้ลำโพงจะได้หายไปนะครับ จากประเด็นนี้นะครับ เรามาดูที่ชุดอุปกรณ์ของเรานะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น 2 ภาคนะครับ เพื่อให้ความง่ายในการเช็คสัญญาณของเรานะครับ บางทีเราจะไม่ต้องมาเสียเวลาเช็ค อุปกรณ์สัญญาณเสียงต่างๆภายในเครื่องนะครับ ผมแบ่งออกเป็นสัญญาณภายนอกนะครับ ก็คือสัญญาณเสียงสัญญาณต่างๆที่มาเข้ามิกเซอร์นะครับ สัญญาณภายในก็คือสัญญาณจาก มิกเซอร์ไปหาอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ ชุดเครื่องเสียงของเราเรียกว่าชุดสัญญาณภายในนะครับ ชุดสัญญาณภายในนี่ มันดูไม่ยากนะครับ เราสังเกตง่ายๆนะครับ สัญญาณภายในเราสังเกตง่ายๆ เมื่อเราต่ออุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ แล้วเปิดสวิตช์ทุกอย่างมันไม่ฮัมแสดงว่ามันไม่ได้เกิดจากสัญญาณภายใน ฉะนั้นนะครับ ต่อไปเรามาเช็คสัญญาณภายนอกนะครับจากโทรศัพท์ของเรานะครับ สัญญาณที่เราจะปล่อยสัญญาณเพลงนะครับจากคอมพิวเตอร์นะครับ มาเข้ามิกเซอร์นะครับมาเช็คที่ gain นะครับ gain สัญญาณเข้านะครับ เราตั้งขนาด ความถี่สัญญาณหรือว่าความ ในมิกเซอร์แต่ละตัวนะครับมันจะมีช่อง Input ที่เป็นช่อง Input สัญญาณ Input ไมค์นะครับถ้าเราเสียบตามช่องที่เขากำหนดไว้นะครับ มันก็จะไม่ให้เกิดปัญหานะครับ เมื่อเราเช็คจากสัญญาณภายนอกนะครับ จากเสียงเพลงแล้วเราลองมา ฟัง ตู้ซ้ายตู้ขวาดูนะครับ จริงๆแล้ว เมื่อสัญญาณภายในเราต่อครั้งแรกแล้วนะครับ มันไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้ มันก็ จะไม่เกิดปัญหาแต่ถ้ามัน เป็นปัญหาจากสัญญาณภายนอกซ้ายขวายังไงมันก็ยังฮัมนะครับ นะจุดสำคัญก็คือ อุปกรณ์เครื่องเสียงจากสัญญาณภายนอกนะครับสัญญาณภายนอก ตัวที่ จะเป็นจุดใต้ตำต่อที่เรามักจะมองไม่เห็นนะครับ ก็คือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่มันมาเข้าอุปกรณ์ต้นกำเนิดสัญญาณของเราอย่างเช่น สายไฟฟ้านะครับสายไฟฟ้าสายชาร์จนะครับ ส่วนมากเราจะมองไม่เห็นนะครับนั่นสายชาร์จโทรศัพท์ สายชาร์จโทรศัพท์กับสาย ชาร์จแท็บเล็ตนะครับที่เราเปิดเพลงนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับการชาร์จ ไฟในขณะเปิดเพลงนะครับ การชาร์จไฟเข้าโทรศัพท์ที่เราใช้งานนะครับที่เราใช้งานนะครับ เพราะว่าสายพวกนี้มันไม่มีตัวการขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวการขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือ ส่วนมากสายไฟอย่างเช่นสายคอมพิวเตอร์หรือสายอะไรต่างๆมันจะมี แม่เหล็กกลมๆนะครับอยู่ ตามข้อต่อของสายต่างๆอันนั้นก็คือแม่เหล็กป้องกันคลื่น รบกวนนะครับ แต่สายชาร์จโทรศัพท์ที่เราซื้อมาใช้งานเนี่ย60 บาท100 กว่าบาทเนี่ย มันไม่มีแม่เหล็กนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นจุดที่เรา หาไม่เจอแล้วค้นหา นะครับ ไปไปมามามันก็มาจาก แท็บเล็ตเรานี่เองนะครับเสียงตืดเสียงฮัมนะครับสรุปก็คือ แบ่งนะครับแบ่งออกเป็น2โซนนะครับ สัญญาณภายในสัญญาณภายในคือสัญญาณที่ต่อภายในหลังเครื่องในอุปกรณ์ของเรานะครับถ้าต่อครบ เปิด power โดยที่ยังไม่ได้ เปิด power โดยที่ยังไม่ได้ปล่อยสัญญาณเพลงสัญญาณดนตรี sound ต่างๆเข้าไป มันไม่ฮัมแสดงว่า สัญญาณภายในเราผ่านนะครับ สัญญาณภายในเราผ่าน แต่ ตัวที่2ก็คือ สัญญาณภายนอกนะครับทีนี้ลองไล่ดู ทีละชิ้นนะครับเครื่องดนตรี ไล่มาจากอุปกรณ์ของนักดนตรีนะครับ แล้วก็มาอุปกรณ์เปิด sound เพลงของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต นะครับโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ ที่ป้อนสัญญาณเข้าไปหาเครื่อง และอีกตัวนะครับที่สำคัญก็คือ ตัว เอฟเฟกต์นอกตัวนี้สำคัญนะครับสำคัญนะครับ ถ้าอุปกรณ์สายเราไม่ดีเราไม่มาตรฐานนะครับตัวนี้จะเกิดปัญหานะครับ ไล่อันนี้คือสัญญาณภายนอกนะครับ ถ้าเราเป็น งาน ที่มีดนตรี 2-3 ชิ้นนะครับเราควรจะเตรียมสายของเราที่สมบูรณ์ไปด้วยสัก ชุดหนึ่งนะครับ3เส้น4เส้นนะครับ สาย10 เมตรนะครับ เพื่อ ไว้สำรองกรณีนักดนตรีนะครับ สายที่เขามาเชื่อมกับมิกเซอร์เรา มันเกิดอุบัติเหตุมันเกิดฮัมนะครับเราจะได้ใช้สายของเรานะครับ ซึ่ง สายพวกนี้จะต้องมีมาตรฐานพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นให้มันเป็นมืออาชีพเราอย่ากังวลว่า จะซื้อสายที่มีราคา นะครับ แน่นอนที่สุดนะครับให้คุณภาพเสียงเราดี สายสัญญาณต่างๆจะต้องใช้สายที่มีคุณภาพพอสมควรแล้วก็ ค่อนข้างจะมีราคานะครับพวกสายเนี่ยเราจะมองข้ามไม่ได้นะครับ ก็มาพูดมาคุยกันนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีอาจจะไม่เป็นประเด็นสำคัญนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นมืออาชีพแล้วนะครับแต่สำหรับมือใหม่ๆนะครับ จะเป็น ปัญหากังวลใจปัญหากวนใจนะครับ ที่ค่อนข้างจะปวดหัวในการแก้ปัญหาหน้างานนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม